นะครับก็สวัสดี เอฟ ซี แล้วก็เพื่อนช่างทุกคน ท่านนะครับวันนี้นะครับช่างกบจะพามาเช็คบอร์ด ซัมซุง นะครับ ก่อนที่ จะฟันธงว่าบอร์ดไหนมันมันมันเสียนะครับมันช็อตนะครับ อันนี้ช่างกบได้ทำการตรวจเช็คไว้แล้วแหละนะครับแล้วก็จะมา ทำเป็นแนวทางให้กับเพื่อนช่างว่าไฟจุดไหนมันมีจุดไหนมัน ผิดปกตินะครับเพื่อจะได้ฟันธงบอร์ดนะครับ ก็ง่ายๆนะครับก่อนอื่นนะครับเราถอด เดี๋ยวเพิ่งเช็คเราถอดบอร์ดตัวนี้ออกลูกค้าบอกเปิดไม่ติดนะครับมันเปิดไม่ติด เราถอดบอร์ดตัวนี้ออกนะครับ อถอดออกตัวนี้ออกนะครับ แล้วเราก็มาดู ในส่วนของไฟนะครับไฟ จุดต่างๆเอาเราเปิดเข้ามาปุ๊บ กราวนะครับกราวจะอยู่จุดนี้ขาแรกฝั่งซ้ายฝั่งซ้ายมือนะครับ ตรงนี้นะครับจะเป็น ไฟ อ่าสิบห้า สิบห้าโวลต์ปกติแต่มันได้สิบเจ็ดนะครับประมาณนี้เพราะว่ามัน ถ้าบอร์ด ปุ่มกดดีมันจะได้ประมาณ สิบสี่ สิบห้าโวลต์นะครับ ส่วน C ตรงนี้ก็จะได้ประมาณ สิบสอง จริงๆมันได้เก้าโวลต์นะครับตัวนี้ สิบสอง คือบอร์ดปกตินะครับตัวนี้คือบอร์ดปกติรอยรอยบอร์ดแผงปุ่มกดออกนะครับ อันนี้ได้สิบคือปกติ สิบเจ็ดโวลต์นะ โอเคสิบเจ็ดปกติ สองปกติตรงนี้ก็จะได้สิบสองเหมือนกันสิบสองอธิว่าสิบห้า สี่ตรงนี้สิบสองมันจะมีสิบสอง ไฟถ้าถ้ายังไม่ใส่แผงปุ่มกดอ่าตรงนี้สิบห้า ตรงนี้สิบ อ่า สิบสอง ตรงนี้ สิบเจ็ดนะครับมันจะมี C ตัวนี้ C ตัวนี้สามตัวนะครับพอเราใส่แผงปุ่มกดนะครับถ้ามันผิดปกติมาดูปิดเครื่องก่อน ว่าไฟมันจะเป็นแบบไหนนะครับเครื่องผิดปกติ ปุ๊บใส่เข้าไปปุ๊บอันนี้อันนี้แผงปุ่มกดเสียนะครับจะกดเช็คละ เปิดปุ๊บ เรามาดูเลย ตรงนี้มันจะได้มันจะตกเท่าไหร่เหลือเท่าไหร่ นะครับ จุดนี้ เหลือเก้าเห็นไหมครับไฟตกนะครับปกติจะได้ประมาณสิบสี่ สิบห้าถ้าบอร์ดแผงหน้าปกติ จุดนี้ เหลือเท่าไหร่ อ่าสวิงด้วย สามจุดสอง สามจุดสาม ผิดปกตินะครับตรงนี้จะได้เก้าโวลต์นะครับจะได้เก้าโวลต์ C ตัวนี้ ได้เก้าโวลต์ส่วนฝั่งนี้ ลบแปดเฉยเลยนะครับ ปกติจะได้สิบสองโวลต์นะครับถ้าคว่ำลงมาอย่างเงี้ยมันจะเป็นไดโอดนะถ้าวัดลักข้างล่างเนี่ยวัดข้างล่างอีก จะติดลบประมาณ สองจุดหก ถ้าวัด ข้างบนฝั่งนี้ จะได้อยู่ประมาณ สิบสองโวลต์นะครับอันนี้คือบอร์ดผิดปกติ นะครับเช็คคร่าวๆก่อนที่เราจะเปลี่ยน อาจจะการันตีว่าไอ้บอร์ดแผงเนี้ยแผงเนี้ยมีปัญหาต่อไปนะครับ ก็คือแน่นอนเลยมันโหลดเพราะว่า บอร์ดแผงแผงปุ่มกดมันเสียนะครับเสียที่ไหน ก็มาเช็คช่างกบก็เจออ่ามันขาดแล้วก็ต่อใส่แล้วนะครับ ซี พี ยู มันไม่ทำงานมันป๊อกแป๊กเฉยๆนะครับ ไม่ทำงานหน้าจอ จะเอาบอร์ดใหม่มาให้ดูนะครับ ว่าไฟมันตามที่ช่างกบว่าไหม ไปให้ดู ยังไม่เปิดเครื่องนะครับ ก็แค่ เรา เสียบปลั๊กเข้าไป เสียบเข้าไป เปิด ปุ๊บเปิดแค่สวิตช์เข้าไป ดูไฟนะครับ จะได้ไหม เนี่ยเห็นไหมครับสิบสี่หรือสิบห้าโวลต์ฝั่งนี้ ต้องได้เก้าโวลต์ เนี่ยเห็นไหมครับได้เก้าโวลต์ C ตัวที่สองได้เก้าโวลต์ ส่วน C ตัวนี้ เนี่ยนะครับ อันนี้คือถูกนะครับจริงๆมันได้สิบสองโวลต์ถ้าเราเปิดเข้ามาเปิดให้มันติดมันจะได้สิบสองนะครับ อันนี้ถูกแล้วได้ สองจุดหก อันนี้ยังไม่ได้เปิดเครื่องนะ ฝั่งนี้ก็ เหมือนกัน สองจุดหก นะครับคือจุดนี้มันจะมีหัวไดโอดกับ ข้างบนไดโอดปกติจะเป็นบวกเนาะมันติดลบนี่คือปกตินะครับก่อนปกติ ก็มาฝั่งนี้ก็ สองจุดหก ถูกปกติอ่ะเดี๋ยวช่างกบจะเปิดนะ เปิดเครื่อง อ่าติดมาดูนะครับมันจะได้สิบสองโวลต์ แน่เห็นไหมครับ อ่าข้างล่างก็ สองจุดหก เหมือนเดิมเนี่ยนะครับ คือปกตินะครับเนี่ย คือมันติดมันทำงานแล้วนะครับ ถ้ามันไม่ติดถ้าเสียปลั๊กถ้าบอร์ดดีมันจะได้ติดลบ สองจุด ถ้าบอร์ดเสียเห็นไหมมันจะได้ลบแปดนะครับ มาดู ตัวนี้ก็ได้ปกติเหมือนเดิม สิบสี่ สิบสี่โวลต์สิบห้าโวลต์อันนี้ได้ประมาณเก้าโวลต์นะครับมาดูชุดนี้ ชุดนี้จะได้ สองจุดสี่ สีแดง สีแดงฝั่งขวามือ สองจุดสี่ สองจุดสาม สองจุดสี่ โอเค ขาที่หกจะได้เก้าโวลต์ หนึ่ง สอง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก จะได้เก้าโวลต์ อ่าโอเคขาที่เจ็ดจะได้ สองจุดลบ สองจุดหก นะครับก็ไปเรื่อยๆอันนี้ประมาณ สองจุดสาม สองจุดสี่ ขาต่อไป สองจุดสาม สองจุดสี่นะครับ ประมาณนี้ครับ ที่ว่าบอร์ดมันดีนะ ก็ เผื่อเพื่อนช่างเจอตัวนี้ยังไม่ต้องไปผ่าบอร์ดนะครับ เพราะว่าลูกค้าไปผ่าบอร์ดนะครับ เพราะว่าไม่รู้แหล่งไฟว่า มันกี่โวลต์นะครับ ไปผ่าบอร์ดก่อน มันก็เลยเสียไปเลยนะครับ แต่จริงก็ได้จริงๆไม่ต้องไปอย่าง อย่าเพิ่งไปผ่าบอร์ดว่าลูกค้าทำมาแล้วนะ นี่ มันอ่าจริงๆ C ตัวนี้มันเป็นสีเหลืองนะเท่าที่ช่างกบจำได้ แล้วก็เปลี่ยน ไอ ซี ตัวนี้มีรอยเปลี่ยน ลูกค้าบอกว่าเปลี่ยนไปแล้ว ไอ ซี สิบห้าโวลต์ตัวนี้ นะครับ เปลี่ยนไปแล้ว อย่าเพิ่งไปทำอะไรมันก็วัดไฟตามช่างกบก่อนนะครับ วัดไฟตามช่างกบก่อน ก็คือ เปิดปุ๊บ นี่เลยวัดเลยนะครับ กราวขานี้ นะครับขานี้หรือเป็นขาจุดนี้ก็ได้ กราวตรงจุดขาสุดท้ายนะครับขาสุดท้ายฝั่งซ้ายมือ ถ้าอยู่บนบอร์ดฝั่งขวามือขาสุดท้ายช่างกบจะเสียบตรงที่บอร์ด จุดนี้สำคัญอย่าหลงนะอย่าหลงทาง ถ้ายังไม่ถ้ายังไม่เปิดเครื่องมันจะได้ติดลบ สองจุดหก บนหัวไดโอดข้างล่างไดโอดก็จะได้ สองจุดหก เหมือนกัน แต่ถ้าเปิดเครื่องปุ๊บมันจะได้ สิบสอง โวลต์ นี่เห็นไหมครับข้างล่างก็ สองจุดหก เหมือนเดิม นะครับอย่าหลงทาง จะบอกเอ้า ก็ประมาณนี้ครับ แนวทางตัวนี้ ช่างกบ อันนี้บอร์ดช่างกบนะบอร์ดของช่างกบไว้เทสตัวนี้มันเป็นที่ ซี พี ยู อ่า ตรงนี้ช็อตให้ช่างเพื่อนช่างดูได้เลยนะเดี๋ยวเจอนะครับอาการพวกนี้ อ่าตัวนี้อ่าจุดนี้ครับเห็นไหม เป็นสามจุดสามจุดสาม เค นะ สามจุดสาม เค ตัวนี้ก็ไม่แน่ใจว่าเท่าไหร่น่าจะ สามจุดสาม สามจุดสาม เค เหมือนกันนะครับ เป็น R มา ซี พี ยู นะครับ ช่างกบเช็คดูแล้วเอ๊ะมัน เสียนี่หว่ามันก็เลยต่อเอา R มาใส่ปุ๊บมันรีเลย์ทำงานป๊อกแป๊กแต่ว่า แผงปุ่มกด ก็คือ ตรงนี้ไม่โชว์ มีรีเลย์ดังเฉยๆนะครับ รีเลย์จุดนี้ป๊อกแป๊กแต่ว่าไม่โชว์ไฟจุดนี้ปกติ ก็คือ ซี พี ยู ไม่ไม่ทำงานตายแล้วนะครับก็อยู่ประมาณนี้แนวทางเช็คนะครับเพื่อจะได้ เอาไปใช้นะครับยังไม่ต้องผ่าบอร์ดเช็คตามช่างกบเลย ชัวร์ที่สุดนะครับแต่ถ้าเช็คตามนี้แล้วเอาแผงปุ่มกดใหม่มาใส่ไม่ทำงานก็ต้องไล่อีกทีหนึ่งนะครับแต่ว่าส่วนมากเจออาการนี้ เจอ อาร์ ตัวนี้เสียบ่อยมากนะครับที่ว่า นะครับก็ประมาณนี้ ก็สรุป แผงปุ่มกดเสียก็อย่าลืมนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ช่างกบด้วย คงต้องจบเพียงเท่านี้นะครับ คงไม่มีอะไรมาก อันนี้แนวทางสำหรับเพื่อนช่างเช็คไฟนะครับ ระบบไฟก่อนที่จะไปฟันธงว่าบอร์ดไหนบอร์ดไหนเสีย ตามช่างกบที่ช่างกบได้เลย ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กับช่างกบด้วยนะครับเพื่อคลิปนี้เป็นประโยชน์นะครับ ไม่มากก็น้อย ก็ขอบคุณเพื่อนช่างมากๆนะครับ ที่รับชมและติดตามสวัสดี ครับ ขอบคุณมากครับผม